วันนี้พาเข้าสวนทุเรียนนะครับ มาดูว่าวันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทุเรียนที่สวนผมสวนอะโวคาโดอินทรีย์ละแม ซึ่งเราปลูกหลายอย่างนะครับมีทุเรียนอยู่ด้วย ปีนี้เมษาและดอกยังไม่มาครับ นี่ครับ ไม่มา ปกติปีก่อนนี่เมษานี่เริ่มที่จะห่อละ แต่ปีนี้ยังเงียบครับ ที่ฟังฟังจากหลายๆสวนก็ มีบ้างที่ที่ติดดอก แต่ก็น้อย แต่ที่สวนผมนี่ จริงๆแล้วมันก็มีติดนะครับติดดอกแต่ว่า ก็ยังไม่ ยังไม่เห็นติดผลนะครับ อันนี้ไว้ไล่กระรอกครับ นะครับ นี่ครับ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น มองไปรอบๆคือผมจะ ปลูก หลายอย่างรวมกันครับ นี่อันนี้ก็ พื้นที่ว่างก็ลง ทุเรียนต้นนี้ ต้นเล็กปีที่แล้วออกลูกเยอะมากครับ ปีนี้เงียบ รอดูกันต่อไปนะครับว่า ปีนี้ ดอกมันจะมาหรือไม่มาแต่คาดว่าน่าจะไม่มาละครับ